ขังไว้แบบนี้พี่น้องเอ้ยเอาพยางมาปกไว้แบบนี้เนาะอ่าเวลาผลแห้ง นี่เด้พี่น้องนี่เด้ เพราะว่าผมกินนี่นะ อ่า อัดเนาะพ่อพี่น้องอัดอันนี้เด้ ผลมันแห้งเนาะ อ่าผลมันแห้งเขาเลยอัดอัดไว้พี่น้องเอ้ยตัวนี้เนาะอัดไว้ มันพาได้พี่น้อง แต่ว่าเขา หัวได้หัวมันกินนี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะเอาอันน่ะเนื้อติดสังกะสีมาติด ติดไว้เนาะเออเอาหูแล้วพี่น้องจุดของมันเนาะ เอ่อ คันว่ามี โตออกไปนี่ก็คือสีบ่พาปานใดพี่น้องเอ้ย เออโตเนาะ
ยามฝนเนาะ
ยามฝนนี่จักสิซ้ำใด
ลำบาก
ตกซุมื้อซุมื้อพอแห้งเด้อเนาะเปียกเบิดเลยแหละพี่น้องแถวนี้เนาะ
เสียแล้ว
อ่าเปียกเบิดเลยแถวนี้ แค่ในแต่ห้องเฮายังบ่ได้มีเลย บ่มีบ่มีพระ
ใครเอาเนี่ย
ใครเออ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่ามาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กะทั้งบ่จิตเองเนาะว่าสิไป ออกไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเอารถออกมาไว้ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ว่ากำลังสิออกไปพัด ฝนพี่น้องเอ้ยอ่าฝนตกเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่า คือเป็นจังซี่บัดนี้ก็ได้เนาะ ฝนตกลัดทางพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องได้อันน่ะ อ่าพังเบิ่งฝนก่อนเนาะอ่านี่เลยพี่น้อง แห้งเติบได้พี่น้องเอ้ยฝนเนาะ เออ เฮ้ย ฝนตรงนี้พี่น้องเอ้ยน้ำเนาะพูน โอ้ ฝนหยาดเนาะก็ถือว่า หนักอยู่ฝนก็ได้ตกอยากแห้งอยู่ อ่าช่วงปีใหม่เนาะ มันทำ อ่าดอกคูณบ่ <laughs> ดอกหยังดอกม่วงดอกน้ำไยเนาะ อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ทางบ่จิตเนาะอ่าอัดอันนี้ไว้พี่น้องผลผ้าได้ คันว่าอัดเป็นผ้าพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก็บ่ฮู้คันว่าฝนมันตกแห้งก็ ลางเทื่อลางทีมันก็ยันยันมันหัวผ้าเข้าแถวนี้ก็ยันว่ามัน อ่าเปียกอีกเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ มันบ่แห้งก็ได้เอาแบบชั่วคราวไปก่อนเนาะพ่อพี่น้องอัดแบบนี้แหละ <coughs> เพราะว่าห้านเฮามันจ่อแบบคือทาง เอฟ ซี เพิ่นว่าแหละเนาะพ่อพี่น้องว่าเอออ่าบ่จิตเนาะ คำว่าฮอดยามฟ้ายามฝนนี่ บ่อยากสิเว้าเลยนะอ่าในเรื่อง อ่ามันเปียกมันเปื้อนหั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ก็เฮ็ดจังได๋ซั่นเนาะ อ่างบประมาณเฮาพี่น้องเอ้ย อันใดพี่น้องก็อยากสีอ่าห้วยแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าน้ำเนี่ยพี่น้องเนาะอ่าน้ำอยากสี อ่าหลายๆทางเนาะอ่าอยากสี ลงไปหั่นจากอ่างเลยเลยพี่น้องโอ้ยว่าเนาะ คุณมันนี่ก็ได้ เปียกมาจนฮอดพี่เลยพี่น้อง อืม นี่แหละพี่น้องอันนี้คือเครื่องของเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเครื่องของที่ว่า อ่าเอามาขายเนาะเมื่อวานนี้ก็ซื้อเพิ่มเนาะพ่อพี่น้อง อ่าตะกี้เบิดหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเครื่องของอยู่ที่ร้านเฮาก็ ยังบ่หลวงบ่หลายปานใดแต่ก็สิพยายามเนาะพ่อพี่น้องอ่า นี่มันอ่าหลายกว่าเก่าเนาะ <laughs> เออเอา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 โอเคพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกวันนี้แม่นฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝนตกเขาก็ได้ขังพี่น้องหัวเลยพี่น้องมาหันเนาะหัวเลย โอ้โห อ่านี่เลยพี่น้องหัวเนาะนี่ อ๋อโต้พี่น้องเอ้ยคุณเนาะ คิดเนาะ เขาเอานี่ขังไว้พี่น้องเอ้ยนี่ดิ เอานี่ขังไว้เนาะอ่าตกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตกกันแถวมากระนำอยู่ อ่าพระราชมันล่มเอ้ย คือมือแถวว่าทางนี้ เพื่อนพี่น้องเปียกเบิดแถวนี้เนาะแถวนี้ อ่าโต เอา ทำไม่ครัวเอา ทำไม่บ้านเอาสบายดี <laughs> ปาโต หนาวแม่นบ่
ไม่ใช่น้ำก่อน
โอ้น้ำนี่พี่น้องเอ้ยไหลทางเนาะพุ่น ปอโต น้ำเนาะพ่อพี่น้องอ่านี่ดิ จะคงจะคาเนาะมันยุงมันหยาดพี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็เอานี่มาขังไว้แบบนี้พี่น้องเอ้ย เอาพยางมาปกไว้แบบนี้เนาะอ่าเวลาผลแห้ง นี่ดิพี่น้องนี่ดิ เพราะว่าผมกินนี่นะ อ่า อัดเนาะพ่อพี่น้องอัดอันนี้ดิ ผลมันแห้งเนาะ อ่าผลมันแห้งเฮาเลยอัดอัดไว้พี่น้องเอ้ยตัวนี้เนาะอัดไว้ มันพาได้พี่น้อง แต่ว่าเฮา หัวได้หัวผมกินนี่ เพราะเดี๋ยวเฮาจะเอาอันน่ะเนื้อติดสังกะสีมาติด ติดไว้เนาะเอ่อเอาหูแล้วพี่น้องจุดของมันเนาะ เอ่อ คันว่ามี โตไปนี่ก็คือสิบ่พาปานใดพี่น้องเอ้ย เออโตเนาะ
ยำผมเนอะ
ยามฝนนี่จักสิซ้ำใด
ลำบาก
ตกซุมื้อซุมื้อพอแห้งแน่เนาะเปียกเบิดเลยแหละพี่น้องแถวนี้เนาะ
เสียแล้ว
อ่าเปียกเบิดเลยแถวนี้ แค่ในแต่ห้องเฮายังบ่ได้มีเลย บ่มีบ่มีพระ
ใครเอาในห้อง
ใคร อันตรายเลยนะคันว่า ห้องเฮามันมันนั่นน่ะผ้าน่ะ เออ
ยาไปสโลเลย
ป้าโดยโดยโดยนั่นแหละพี่น้องเลยป้าพุ่น อ่า อ่านั่นแหละพี่น้องเลย เออทางนั้น <laughs> ใช่เลยทางนั้นมันเปียก มันเปียกหมด <laughs> มันผ้าน้ำเน่เลยพี่น้อง มันผ้าน้ำเน่เลยนี่เดี๋ยวผลสาดเข้ามาดิ อ่า โอ้ยแบบเนาะเอาอ่าคือว่าพี่น้องเลย อะไรก็คือว่านี่ดิ
เปียกไปเลย
เปียกบ่ มันผ้าบ่มันผ้าน้ำเน่แมันบ่ มันตกน้ำมันพุ่งใส่แน่ อืม
เปียกมาก
เอาพี่น้องเลย ยังไงก็คือว่าเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าป้า
หาแผลด้วย
ฮะ
หาแผลด้วยเอาแผลด้วย
หาแพ
เจอแผล
เอาจับก่อนเด้อ จับเด้อ บอกกล้าเชิญออกไว้หนึ่งแล้ว
เมื่อกี้มันแห้งเนื้อ
แห้งกินนี่นะ
มันสรุปลมเลย
อ่าเต้ ล่างรถหากะแล้วพี่น้องเอ้ยล่างรถไปที่หากะมาแต่งาน อ่าป้าโต อนามัยได้เพิ่นก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง ตกแล้วพี่น้องเอ้ยหักแล่แล้วบัดนี้ก็ได้เนาะ มื้อนี้น่ะตกเบิดมื้อเบิดเว้นในพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าตกเบิดมื้อเบิดเว้นมื้อนี้ก็ได้ อ่า ดินไหลทางน้ำก็ได้ กำลังไหล ไปเฮ็ดงานก็แข่งผ้าแข่งฝุ่นพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงานก็ได้เนาะ อันนี้ก็ต้นคูนเนาะพี่น้องมันเกิดเองเนาะนี่ก็ได้ก็ถือว่าอ่าเขียวงามแล้วพี่น้องเอ้ยเขียวงามแล้วเนาะอ่า อ่าโต คือว่าเนาะพี่น้องเอ้ยก็โอ้ยเนาะอ่าทางบ่จิตเองก็ อ่า ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ขังน้ำพยายามขังน้ำเปียกไปน้ำพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ได้ อืมคันบ่ขังมันแห้งจี อ่ากระเต็กเนาะคุณ
ทางนี้นะคือน้ำไหล
<laughs> โอ้ย เอา แม่นความทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าโอ้ยบ่จิตเอ้ยว่าซั่นแต่ว่ายาม ยามมาฟ้ายามฝนนี่โอ้บ่อยากสิคิดเลยว่าซั่นอ่า
แม่ความจริงเลย
แม่น แม่นความ แม่นความเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง เออ อ่าโต อิงตามพื้นที่เฮาพร้อมเนาะพ่อพี่น้อง อืม เออ
ว้าย กดมือเอาซื่อๆ
<laughs> ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ยอันนี้คือมันตกแบบฝอยๆได้นี่ก็ได้เนาะ มันตกแบบว่า บ่คือยามฝนปานใด เอ่อมาหยดมาเย็ดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออโต พุ่น เปียกแม่นบ่เปียกว่าซั่น เนาะ เอาอันนี้ก็ สูบไว้พี่น้องเอ้ยสูบอ้างคนอันนี้ก็ได้เนาะสูบอ้างเล็กน้อยเนาะอันนี้ก็ติ้ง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  เออเขาว่าติดลิขสิทธิ์ด้วยนี่
เป็นยัง
ถ่ายรูปการ์ตูนของเด็กเล็กน้อยนี่ติดเลย เพราะว่าส่วนใหญ่นะเขาเจ้าจะเอาการ์ตูนแบบนี้นะไปแสดงในนะในใน YouTube ในเด่นเป็นหนังอันนี้อ่าตัวละครนั่นตัวละครนี่มันหลุด ติดบัด <laughs> มีหลายคนอยู่ได้ติดนะ อ่า
พอแล้ว
เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยป้าโต แค่ในแต่ว่าบ่จิตเทอยู่วางนี่เนาะพ่อพี่น้อง อ่าพอบ่พอเดี๋ยวก็สิเปิดได้ เปิดเนาะมันเปิดแล้วเนาะ
แล้วแล้ว
เออ
ไปทางนี้
ฮะ บ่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 เปิดได้เนาะมันมันจังนั่นไง
ไปทางนี้
อืม ปาโตพี่น้องเอ้ยเอาจับก่อนอืม เย็นเปียกบ่โอ
เปียกหมดเลย เป็นหวัด้เลย
ใส่ได้ทางนี้เบิ่งดูเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหวัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำไหล
หนึ่งสอง
หมดแล้วบ่มีน้ำ
นั่นเลย
เพราะว่ามัน ลมพัดมามันก็ปลิวหมดเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาก่อนไหม
เปิดเอานะ
เอาไว้เพราะว่า ยังไงกา มันยังมาทันค่ำก็คือว่า เอาขังคนนี้ชื่อ เอาขังคนชื่อพี่น้องเอ้ย
มีหน้าก็เป็นหวัดเป็นไอแล้วพี่น้องเสียงแปลกๆเลยเด้อพี่น้อง <laughs> กินแล้ว
กินยากระบอก เข้าไม่หรอก
เปียกเบิดแบกเลย
เปียกเบิดเปียกเบิด จึ๊บอ่า แห้งดีฝนก็ได้เนาะ บอกอึ้งบอกว่า บอกว่า แต่ว่าค่าห้องมันมันออกเนาะ มันมาขาย บอกว่าได้ไหนมันเจอที่เขาเอามาขายได้ไหมอึ้งก็มาขาย
อีหยังก็แห้ง
ฮะ
อีหยังอ่ะ
อึ้ง
อึง
เออ ช่วงที่ออกอยู่แห้งอยู่เนาะ
ไปไปการไป การใช่ล่ะ
ผมบ่เคยกันอึ้ง
ไปไปปะ
หมูจักทางบ้านเฮาน่ะ
หน้าเขาไปปะ
บ่มีอึ้ง
การเขียด
มีแต่เขียด
ไปเนาะ
โอ้บ่มีโคม
มีฮะ
โคมบ่มีโคมบ่ได้มีเลยเนาะ
แม่โคมโคมเฮาได้ใช่น่ะ โคมเฮาน่ะ
โคมบ่ได้มีโคมเนาะ แต่ไม่มีโคม
ไม่ได้ชื่อไปตลาดก่อนจะชื่อ
เออฮะ โคมเฮาบ่มีแม่นบ่
ชื่อเอานะ
ซื้อเอากระสากบ่ทัน
ท่านได้ดิหากับสี่โมง
ห้าโมงแล้วคนดี ห้าโมงครึ่งแล้วเออมา
หาโมงกับหกโมงเจ็ดโมงเขาก็ไป
พอแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูจะเอาออกก่อนบัดนี้ก็ได้ อ่า ฮึบอ่าเอา
แงวแงว
เอ อ อาบบ่บัดนี้
น้ำไหลอีกแล้ว
โอ้หลายน้ำเนาะน้ำผมกินนี่เออ
เอ้า
ฮึบอ่าอาจับ อืม <laughs> เออ
<laughs> จมูกไหล จมูกไหลแล้วพี่น้อง อาชีพประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมแล้วมันน้ำท่วมแล้วพี่น้อง
กินแล้วเนาะ น้ำท่วมห้าง น้ำท่วมห้างเอ้าลูกเชื่อแล้วแม่
<laughs> น้ำ <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง ฝนตกแห้งแห้งแล้วพี่น้องมาบรรยากาศ
เนาะ
ยามเย็นเย็น
เอ
เย็นจิ้วจิ้วเนาะพี่น้อง
อ น้ำเนาะมึงเนี่ย
<laughs> เลย
เพราะว่ามันมันโล่งเลยเถื่อนี้เนาะวางนี่นะ
แม่นเฮ้ย
เออ
มันโลก
โล่งไปเลย เออ อืม
จะเห็นยังไง
อืม มึงแนะนำไปครับ
จะเขียนนะว่าจริง
ฝนตกเนาะ
จะเขียนปะ จะเขียนปะกองและเขียนก็หลายเรือ
เออ โอ้
มื่อนี้เป็นจะได้ก็ไม่ได้เขียนนะ ใช้เป็ดหน่อยอยู่นะ
เป็นว่าโอ้ยอยู่ตาราง
มันบ่บ้าขี่เล็บตีมัน
<laughs> อยู่เตียงพุ่นอ่าเป็ดก็ได้พี่น้องเอ้ยเอาคือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า อ่าฟ้าลมฝนตกเนาะอ่าก็อยากลำบากจักหน่อยแน่ทั้งห้านเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าพัดมาข้างนั้นก็เข้าพัดข้างนี้ก็เข้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้ากลางเลยแหละคันว่าอันนั้นเนาะ คันว่ามันแห้งหั้นนะพี่น้องเอาโอเคจังใดก็คือว่าพี่น้องเอ้ย อ่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนน้องพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้ทาง อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเบิดสุขุสุคนอยู่ดีไม่แห้ง จิตน้องมีนาขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีเด้อ
ีสบายดีเด้อเนาะโอเคพี่น้อง